เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ กระผมชื่อนายสุริยาแสงฉาย
ผมนายพุทธิพงษ์จุดใจล้ำ
ดิฉันนางสาวนริศราพรอมรสิน
ดิฉันนางสาวกนกวรรณ ว่องไว
ดิฉันนางสาวรวิวรรณ ยำยวน
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง บีบรักมัดย้อม ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
บทที่ 1 ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันศิลปะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง และการแสดงออกทางอารมณ์ และความรู้สึกภายในใจของผู้เข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวข้องค่ะ และความพึงพอใจของแต่ละบุคคลไม่มีคำว่าผิดถูกในเรื่องของศิลปะ ต้องใช้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เข้ามาประกอบด้วย ความคิดสร้างสรรค์ก็คือการกระทำในลักษณะต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน สามารถปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมได้ การรับรู้ก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้จะต้องพบเห็นสิ่งต่างๆ จึงจะมีการเกิดการจินตนาการ ซึ่งเกิดจากการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัส เมื่อรู้มากจึงทำให้เกิดความคิดและมีจินตนาการต่อสิ่งต่างๆ จินตนาการจึงเกิดจากการรับรู้ของตัวเองต่อสิ่งต่างๆ รอบตัว เสริมสร้างความคิดการจินตนาการแบบอุดมคติคือการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ด้วยรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร กิจกรรมผ้ามัดย้อมจึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีส่วนช่วยให้เด็กๆ ได้มีพัฒนาการทางสมองและกล้ามเนื้อ เพราะว่าการทำผ้ามัดย้อมเป็นการนำผ้าขาวจากที่ไม่มีคุณค่า มาเติมเต็มให้มีคุณค่า จากที่ไม่น่าสนใจ และมาทำใหม่ให้ดูน่าสนใจขึ้น ให้ดูดีและให้คุณค่าของผ้าขาวที่เรานำมาดัดแปลงจากผ้าที่ไม่มีลวดลาย สีไม่สวยก็มาทำให้เกิดลวดลายต่างๆ ย้อมสีสันให้สวยงาม ให้เข้ากับแฟชั่น แต่ในปัจจุบันกิจกรรมผ้ามัดย้อมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังลดหายไปจากสังคม และถูกมองว่าเป็นผ้าที่ไร้คุณค่า เพราะว่าในปัจจุบันแฟชั่นสมัยใหม่มาแรงแซงตลอดเวลา หาซื้อได้ง่ายและในสมัยนี้จะตามแฟชั่นกันมาก เพราะตอบสนองความต้องการได้อย่างรวดเร็ว ทันใจในทุกรูปแบบ ซึ่งการเรียนรู้การปฏิบัติกิจกรรมดังกล่าวเหมือนกับการได้เรียนรู้เช่น การได้ใช้สมาธิจากการดึงปมชายผ้า การมัดลวดลายลงบนผ้า การออกแบบลวดลายต่างๆ การที่เราทำผ้ามัดย้อมใช้เองเป็นความภาคภูมิใจของคนทำและคนที่สวมใส่ด้วยค่ะ ด้วยเหตุนี้ผู้วิจัยได้จัดทำโครงการศิลปะการออกแบบลวดลายผ้าด้วยสีสังเคราะห์ ได้ศึกษาการทำผ้ามัดย้อม เฉพาะประเภท รูปแบบ เทคนิค และกระบวนการการออกแบบลวดลาย ด้วยการมัดย้อมผ้าจากสีสังเคราะห์ ยังเป็นการเสริมสร้างอาชีพ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับชุมชน และเด็กๆในด้านการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาค้นคว้ากระบวนการและประโยชน์ในการทำผ้ามัดย้อม 2. เพื่อศึกษากระบวนการการออกแบบลวดลายผ้าด้วยเทคนิคการมัดย้อม 3. เพื่อศึกษาสีจากวัสดุธรรมชาติ ประโยชน์ที่ได้จากการศึกษา 1. ทำให้ทราบกระบวนการและประโยชน์ในการทำผ้ามัดย้อม 2. ทำให้ทราบกระบวนการการออกแบบลวดลายผ้าด้วยเทคนิคการมัดย้อม 3. ทำให้ทราบสีที่ได้จากวัสดุทางธรรมชาติ 4. สามารถนำข้อมูลไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
การจัดทำโครงงานเรื่องบีบรัดมัดย้อม ในครั้งนี้คณะผู้จัดทำได้ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ 1. ประวัติความเป็นมาของผ้ามัดย้อม 2. สีจากธรรมชาติได้แก่ อัญชัน ขมิ้น ใบเตย กระเจี๊ยบ และต้นประดู่ 3. ขั้นตอนในการทำผ้ามัดย้อม 1. การเตรียมผ้า 2. การเตรียมลวดลายผ้า 3. การเตรียมน้ำสำหรับย้อมผ้า 4. วิธีย้อม 4. โครงงานที่เกี่ยวข้อง โครงงานเรื่องการย้อมผ้าจากเปลือกมังคุด โครงงานเรื่องสีย้อมผ้าจากต้นคราม โครงงานเรื่องโครงการสีย้อมผ้าสร้างอาชีพ
บทที่ 3 วิธีการดำเนินการศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล การจัดทำโครงงานเรื่องบีบรัดมัดย้อม คณะผู้จัดทำมีวิธีการดำเนินการศึกษาดังนี้ 1. ปฏิทินดำเนินการ 2. วัสดุอุปกรณ์ 3. ขั้นตอนการดำเนินการ 1. ตารางการดำเนินงาน ทางคณะผู้จัดทำได้เริ่มลงมือศึกษาค้นคว้าตั้งแต่วันที่ 3 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 และดำเนินการเรื่อยมาอย่างต่อเนื่องจนสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา 2. วัสดุอุปกรณ์ 1. ผ้าขาว 2. สี 3. ซิลิเกต 4. เชือกฟาง 5. หนังยาง 6. ลูกแก้ว 7. ไม้ไอศกรีม 8. ช้อนโต๊ะ 9. กะละมัง 10. กรรไกร 11. ถุงมือยาง 12. เหยือกตวง 13. น้ำอุ่น 14 น้ำเปล่า 3. ขั้นตอนการดำเนินงาน การเตรียมการศึกษาข้อมูล สำรวจข้อมูล โดยเขียนโครงงาน ขออนุมัติโครงงาน ออกสำรวจ และสัมภาษณ์เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูล กำหนดรูปแบบการทำผ้ามัดย้อม การเตรียมสถานที่ จัดสถานที่และเตรียมวัสดุอุปกรณ์ วิธีทำผ้ามัดย้อม 1. เตรียมผ้าขาวนำมาตัดตามขนาดที่ต้องการ 2. นำไปซักในน้ำเปล่า เพื่อล้างแป้งที่ติดผ้ามา จะทำให้ผ้านุ่มและดูดสีได้ดี 3. นำผ้าที่เตรียมไว้มามัดลายตามต้องการ 4. ผสมกับน้ำอุ่น ผสมสีกับน้ำอุ่น 5. ผสมซิลิเกตลงไปในน้ำสี คนให้เข้ากัน 6. นำผ้าที่เตรียมไว้ลงไปแช่ในน้ำทิ้งไว้ 30 นาที 7. นำผ้ามาล้างด้วยน้ำเปล่าและตัดเชือกหรือหนังยางออก แล้วนำผ้าที่ได้ไปซักด้วยน้ำเปล่าอีกครั้ง แล้วนำไปตากให้แห้ง นำไปรีดให้เรียบ
ผลการศึกษา โดยโครงงานเรื่องบีบรัดมัดย้อม มีวัตถุประสงค์เพื่อนำผ้าที่เสื่อมสภาพมามัดย้อมเพื่อสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งผลการปฏิบัติงานประกอบด้วย 1. รายละเอียดการทำโครงงาน 2. การประเมิน 1. รายละเอียดการทำโครงงาน ขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมจากดอกอัญชัน ขมิ้น ใบเตย กระเจี๊ยบ และเปลือกดอกประดู่ อุปกรณ์คือ 1. ดอกอัญชันแห้งหรือสด 2. กระเจี๊ยบ 3. ขมิ้น 4. ใบเตย และ 5. เปลือกดอกประดู่ 6. ผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว 7. หนังยาง 8. น้ำ 9. เกลือ 10. หม้อต้มน้ำ 11. ไม้ไอติม วิธีการทำ ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ละลาย จากนั้นใส่ดอกอัญชัน ใบเตย กระเจี๊ยบ หรือดอกประดู่ที่เราต้องการลงไป ส่วนขมิ้นจะใส่ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ต้มให้จนได้สีที่ต้องการ 2. ตักส่วนประกอบที่เรานำลงไปออกค่ะ ส่วนขมิ้นจะละลายไปกับน้ำ 3. นำผ้าที่ต้องการมัดย้อมมัดด้วยหนังยางให้แน่น ขั้นตอนการมัดนั้นตามใจที่ผู้ทำชอบ เพราะลวดลายจะขึ้นอยู่กับการมัดของผู้ทำ 4. นำผ้าหรือเสื้อที่มัดลงไปแช่สัก 2-3 ชั่วโมง 5. แกะหนังยางออกแล้วนำไปแช่เกลือสัก 1 ชั่วโมง จากนั้นนำไปแช่น้ำเปล่าจนสีไม่ตก 6. นำไปตากให้แห้งแค่นี้เราก็จะได้ลวดลายที่เราต้องการ 2. การประเมินโครงงาน การประเมินโครงงานเรื่องบีบรัดมัดย้อมมีการประเมินผลตามวัตถุประสงค์ของโครงงาน โดยประเมินผลจากคุณครูและบุคคลภายนอกจำนวน 10 คน 1. การนำกลับมาใช้ใหม่ จากผลการประเมินความพึงพอใจพบว่า ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 6 คนคิดเป็น 60% มีความพึงพอใจมากที่สุด ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 3 คนคิดเป็น 30% มีความพึงพอใจมาก และผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 1 คนคิดเป็น 10% มีความพึงพอใจปานกลางตามลำดับ 2. การใช้สีย้อมธรรมชาติ จากผลการประเมินความพึงพอใจพบว่า ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 6 คนคิดเป็น 60% มีความพึงพอใจมาก และผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 4 คนคิดเป็น 40% มีความพึงพอใจปานกลางตามลำดับ 3. ใช้งานได้จริง จากผลการประเมินความพึงพอใจพบว่า ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 4 คนคิดเป็น 40% มีความพึงพอใจมากที่สุด ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 4 คนคิดเป็น 40% มีความพึงพอใจมาก ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 2 คนคิดเป็น 20% มีความพึงพอใจปานกลางตามลำดับ 4. ปลอดภัยต่อสุขภาพ จากผลการประเมินความพึงพอใจพบว่า ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 4 คนคิดเป็น 40% มีความพึงพอใจมาก และผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 2 คนคิดเป็น 20% มีความพึงพอใจปานกลาง 5. ลวดลายบนผ้า จากผลการประเมินความพึงพอใจพบว่า ผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 6 คน คิดเป็น 60% มีความพึงพอใจน้อย และผู้ให้สัมภาษณ์จำนวน 4 คน คิดเป็น 40% มีความพึงพอใจปานกลางตามลำดับค่ะ
ค่ะ สรุปผลการทำผ้ามัดย้อม 1. ผ้ามัดย้อมจากดอกอัญชัน พบว่าสีที่ได้ไม่สวยงาม เนื่องจากใช้การต้มน้อยเกินไป ทำให้สีของดอกอัญชันไม่ติดเสื้อผ้า หากใช้เวลานานในการต้ม สีจะติดดีมากขึ้นค่ะ 2. ผ้ามัดย้อมจากขมิ้น พบว่าสีที่ได้ค่อนข้างดีพอสมควร เนื่องจากขมิ้นเป็นสีที่เข้มข้น รวมกับเราใช้เวลานานในการต้ม จึงทำให้สีขมิ้นติดได้ดีขึ้นค่ะ 3. ผ้ามัดย้อมจากใบเตย พบว่าสีที่ได้ไม่มีสี เนื่องจากใบเตยมีกากใยทำให้ตกตะกอน สีไม่ติดเสื้อทำให้สีเสื้อไม่ค่อยสวยงาม 4. ผ้ามัดย้อมจากดอกกระเจี๊ยบ พบว่าสีที่ได้ค่อนข้างสวยงาม ติดดี เนื่องจากเราใช้เวลาในการต้มนาน ผลที่ได้คือสีที่ติดแล้วลวดลายสวยงาม 5. เปลือกต้นประดู่ พบว่าสีของเปลือกต้นประดู่ค่อนข้างเจือจาง เนื่องจากเราใช้เวลาในการต้มน้อยเกินไป ทำให้สีไม่ติด แต่ผลลัพธ์ออกมาถือว่าพอใจมาก อภิปรายผลในการทำผ้ามัดย้อมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การปฏิบัติงานเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก เพราะก่อให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกมากมาย เช่น ด้านการวางแผน การรับผิดชอบหน้าที่ และยังเป็นแบบอย่างให้แก่บุคคลที่ผ่านมาเห็นขณะทำกิจกรรม และได้รับคำชมหลากหลายบุคคล ในการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นแบบอย่างของรุ่นน้อง เพราะเป็นการปฏิบัติงานที่ใช้ได้จริง และมีลวดลายที่สวยสดใส เหมาะกับการใช้งาน ปัญหาและอุปสรรค 1. ในการทำผ้ามัดย้อม ครั้งแรกพบว่าสีไม่ติด เนื่องจากระยะเวลาในการต้มน้อย 2. สีธรรมชาติที่ย้อมไปไม่ตรงตามที่คิดไว้ 3. สีธรรมชาติที่ต้องการใช้หายาก 4. เมื่อล้างน้ำออกสีจะซีดลง จึงต้องแช่น้ำเกลือก่อน และ 5. ไม่มีความรู้เรื่องสีธรรมชาติมากพอค่ะ
ข้อเสนอแนะ 1. ควรสอบถามจากผู้เคยทำผ้ามัดย้อม 2. หาวิธีศึกษาในการทำลวดลายผ้าให้หลากหลาย 3. หาแนวทางในการทำสีให้ติดผ้าให้ยาวนาน 4. ออกแบบสินค้าเพิ่ม เช่น นำมาตัดเย็บเป็นเสื้อกางเกง 5. ใช้ระยะเวลาในการต้มให้นานขึ้น และ 6. หาแนวทางในการนำผลผลิตออกเผยแพร่ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ